สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับ Kruchai FC นะครับ ก็จะมาช่วยคุณผู้ปกครองนะครับ แล้วก็นักเรียนที่ กำลังเรียนออนไลน์อยู่ในขณะนี้นะครับ ผ่าน DLTV โดยเฉพาะนักเรียนชั้นป .6 นะครับที่ผม เป็นที่ปรึกษาอยู่เป็นครูประจำชั้นอยู่นะครับ ปัญหาที่พบก็คือในการลงพื้นที่ที่ ก็คือผู้ปกครองบางท่านนะครับ ไม่ได้เรียนเนื้อหานี้นะครับทำให้อธิบายลูกๆไม่ได้นะครับ แล้วนักเรียนพอไปถามผู้ปกครองตอบไม่ได้ ก็ไม่รู้จะถามใคร ยิ่งต้องเจอครูสัปดาห์ละครั้งตามที่คุณครูลงไปให้ใบงานแล้วก็สอบถามใช่ไหมครับ มันก็ต้องไปอธิบาย ย้อนหลังมันก็จะมีปัญหานะครับ แล้วยิ่งให้ตอบในแชทหรือ ทำออนไลน์แล้วบางคนไม่มี มือถือที่จะเข้า ตอบแชทตอบ Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นปัญหาไปอีกนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ ทำเป็นคลิปออกมาเฉลยเลยละกันนะครับ มาดูนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ อย่างเช่น ข้อแบบฝึกหัดที่ 1.1 นี่นะครับ ที่เรียนกันวันที่ 18 พฤษภานะครับ ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่น นะครับ ในโจทย์นี้บอกว่าให้หาค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นของจำนวนที่กำหนดให้นะครับ ข้อแรกเป็น 57,941 นี่นะครับ เอาชีตขึ้นมาดูพร้อมกันเลยนะครับ เทคนิคง่ายๆก็คือว่า ถ้า ให้เราขีดเส้นใต้ก่อน อันนี้เต็มหมื่นอ่านโจทย์นะครับ เต็มหมื่นให้ขีดเส้นใต้หลักหมื่น แล้วพิจารณาหลักที่อยู่ทางขวามือของหลักหมื่น หนึ่งค่า ซึ่งก็คือหลักพันในที่นี้คือเลข 7 ซึ่ง เลขนี้เลขที่อยู่ทางขวามือของหลักหมื่นเนี่ยนะครับ ก็คือ หลักพันเนี่ยเป็นเลข 7 ใช่ไหมครับ ถ้า 7 เนี่ยถ้าเทียบกับ 5 ให้เทียบกับ 5 เป็นเกณฑ์นะครับ ถ้าน้อยกว่า 5 นี่ให้เราปัดทิ้งจำคำพูดนี้ไว้นะครับ น้อยกว่า 5 ให้ปัดทิ้ง ถ้า เท่ากับหรือมากกว่า 5 ให้ปัดขึ้น กรณีข้อนี้คือเลข 7 ซึ่งมันมากกว่า 5 ให้เราปัดขึ้น ปัดขึ้นเป็นอะไร จาก 50,000 ปัดขึ้นไป 1 10,000 นะครับ ก็จะเป็น 60,000 อันนี้เป็นเทคนิคคิดลัดนะครับสำหรับ วิธีคิดอะไรเงี้ยไปดูคลิปย้อนหลังของ DLTV ได้นะครับ อันนี้ผมสอนทำแบบฝึกหัดเฉยๆนะครับ ก็ตอบ 60,000 ครับ มาดูข้อ 2 ครับจำนวนเต็มหมื่นเหมือนกันของ 64,989 ขีดเส้นใต้เลข 6 ครับ และพิจารณาหลักทางขวามือ 1 หลัก คือหลักพัน ในที่นี้คือเลข 4 กรณีที่เป็นเลข 4 เมื่อเทียบกับ 5 ก็คือน้อยกว่า 5 น้อยกว่า 5 ให้ปัดทิ้ง น้อยกว่า 5 ปัดทิ้ง ทิ้งไปไหน ทิ้งขยะหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ทิ้งเฉยๆ คือไม่ต้องปัดขึ้นนะครับ เอาง่ายๆ เมื่อกี้เราเป็น 7 มันมากกว่า 5 เราปัดขึ้นจาก 50,000 เป็น 60,000 ใช่ไหมครับ แต่เนี่ยมันเป็น 60,000 แล้ว 4 มันน้อยกว่า 5 เราปัดทิ้งก็คือไม่ต้องปัดขึ้น ก็ยังตอบเป็น 60,000 เหมือนเดิม นะครับ ข้อ 2 ตอบ 60,000 นะครับ ข้อ 3 กับข้อ 4 เนี่ยไปทำเอง <coughs> เพราะว่าใช้หลักการเดียวกัน นะครับ มาดูข้อที่ 5 ครับ เพราะว่าเป็นหลักแสนเด็กบางคนเริ่มงง แต่ว่าโจทย์ยังให้หาเต็มหมื่นใช่ไหมครับ ขีดเส้นใต้ หลักหมื่นนะครับ จากนั้นพิจารณาหลักทางขวามือของหลักหมื่นหนึ่งหลักก็คือหลักพัน เขียนลูกศรตรงหลักพันก็คือเลข 3 เลข 3 เป็นยังไงกว่า 5 ครับ ตอบคือน้อยกว่า 5 น้อยกว่า 5 ให้ปัดทิ้ง ปัดทิ้งไป อันนี้มันหลักหมื่นมันเป็น 0 ปัดทิ้งมันก็ต้องเป็น 500,000ถ้วนนั่นเองนะครับ ก็สังเกตว่าพอหลักเต็มหมื่นเนี่ย ตั้งแต่หลักพันขึ้นมาคำตอบจะเป็น0ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มทีหลังเนาะ ข้อนี้ก็เหมือนกัน พิจารณาจำนวนเต็มหมื่น ของ 615,789 เราขีดเส้นใต้ตรงหลักหมื่น แล้วทำลูกศรตรงหลักถัดมาทางขวามือหนึ่งหลักก็คือ หลักพันนะครับ เป็นเลข 5 กรณีเท่ากับหรือมากกว่า 5 นี่ให้เราปัดขึ้นไป 10,000 จาก 610,000 เพิ่มอีก 10,000 ก็จะเป็น 620,000 นี่ครับ ง่ายๆนิดเดียว ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ไปทำเองเดี๋ยวจะมาเฉลยอีกคือข้อ 10 นะครับ ข้อ 10 9,998,200 นะครับ ให้หาจำนวนเต็มหมื่นของจำนวนนี้นะครับ หลักหมื่นขีดเส้นใต้ครับ เป็นเลข 9 ใช่ไหมครับ หลักฐานมาทางขวามือคือหลักพันเป็นเลข 8 ซึ่งเลข 8 นี้มากกว่า 5 ใช่ไหมครับ มากกว่า 5 เราก็จะปัดขึ้นไป 10,000 90,000 บวกอีก 10,000 ก็จะเป็น 100,000 หรือเป็น 100,000 นั่นเองใช่ไหมครับ ทำให้มันขึ้นต่อเนื่องครับ จาก 900,000 ก็จะเป็น 1 ล้าน ทีนี้อันนี้เป็น 9 ล้านแล้ว 9 ล้านก็จะกลายไปเป็น เพิ่มอีกก็จะเป็น 10 ล้าน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยจะตอบ 10 ล้านนะครับ มัน จะต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่ดูไม่ทัน คอมเมนต์ถามได้ ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะครับ เดี๋ยวจะเอามาอธิบาย แบบฝึกหัดที่ 1.1 จะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับข้อ 1 ใหญ่นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำข้อ 2 นะครับ ข้อ 1 ใหญ่พอแค่นี้ก่อน ให้การบ้านไปทำเอง ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 นะครับ คิดว่าคงจะช่วยผู้ปกครองและเด็กๆให้เข้าใจคณิตศาสตร์มากขึ้นครับ แล้วก็มาเรียนคณิตด้วยกันที่นี่นะครับ Kruchai FC ครับ สวัสดีครับ